สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ริดา <sighs> มาสงบ จิตสงบใจ เพราะอาการปวดหัว มันปวด หลายวันแล้ว แล้วก็อากาศดีนะคะ แล้วก็มาเป็นเพื่อนสามี สามีเขามาเดิน เอาเครื่องมาเดิน หาทองเขา <laughs> พี่ก็ มาเดินอยู่ข้างๆเขานะคะในป่านี่นะคะ มาดูเห็ด ดู เดินเพื่อทริมตัวเอง เพื่อเทรนตัวเอง เพื่อเทรนสมองแล้วก็มารับอากาศ ในป่า เพื่อให้ตัวเองอย่าให้วูบ เพราะตอนนี้วูบบ่อย แล้วคุณหมอให้ลดยาลงด้วย ก็เลยพยายาม ที่จะพยายามรักษาตัวเองนะคะ มานั่งใกล้น้ำตก เย็นเย็นค่ะ ได้เห็ดเยอะเลยค่ะเนี่ย แค่เดินเล่นๆนะคะไม่ตั้งใจจะมาหาเห็ด พี่ริดาก็เอาไปฝากเพื่อนๆนะคะ พี่ริดากินไม่หมดหรอกค่ะ นี่เห็ดผึ้งทั้งนั้นเลยนะคะกำลังสวยๆแล้วก็เห็ดพริกซุป ก็มานั่งสลับป่า อาบ นั่ง <sighs> สดชื่นค่ะ เพราะว่าคุณหมอให้ลดยานะคะลดยาลงยาแก้ปวด เลยต้องหายาแก้ปวดธรรมชาติเอานะคะ ตอนนี้ก็มึนๆนิดหน่อย ช่างแม่มัน ถ้าจะล้มในป่านี่ก็ล้ม ก็ ใครอย่ามาเครียดกับพี่ลิดาเลยนะคะ <laughs> ให้มาชมธรรมชาติกันน้ำตกเย็นเย็นค่ะ โอ้ชื่นใจเอามาลูบหัวหน่อย หวังว่าคนไม่ขี้ใส่เนาะ <laughs> สบาย น้ำเย็นมากค่ะดูน้ำใส นั่งคนเดียวค่ะสามีอยู่ที่นู่นที่แจ้งนู่นค่ะ มันเป็นที่เล่น สกี สำหรับคนเล่นสกีกระโดดนะคะ ไม่รู้ที่ตรงไหนค่ะพี่ลิดาก็เรียกไม่ถูก มาไกลมาจาก กลั้นออเซนนะคะไม่ใช่กลั้นออเซนนะคะ ก็ มาดูพี่ลิดา ลูบหัว ตอนนี้ปวด ลูบหัวก่อนนะคะเอาน้ำตกลูบหัวก่อน เพราะว่าบอกให้ลดยาแต่พายาแก้ปวดมาด้วยอยู่ เอาน้ำตกลูบหัวก่อน อ่ะฮะ มาดูน้ำตกกันดีกว่าดูเลยพี่ลิดา สวยเนาะ สดชื่น นี่คือยา ธรรมชาติบำบัดของพี่ลิดานะคะ บำบัดโรคมะเร็งเส้นประสาท เยื่อติดเยื่อหุ้มสมอง ใครถือพี่ลิดาก็บ้าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พามาชมกันนะคะว่าเห็ดสวยมากนะคะเห็ดค่ะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ